สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ช่วงเวลาอันยาวนาน ของสัตว์ตัวเล็กที่คลานขึ้นมาจากบก คลานขึ้นมาจากบก คลานขึ้นมาจากน้ำ ในช่วงเวลานั้น พวกสัตว์พวกนั้นอาจจะไม่มีเพศก็ได้ หรืออาจจะมีอยู่แล้ว ทำไมมันต้องเป็นคู่ด้วย ก็ไม่ทราบเหมือนกัน และเนื่องจากการผสมพันธุ์กันความรักอันร้อนแรง ทำให้มี แล้วมันก็วางไข่ เพื่อให้มีลูกหลานต่อไป แต่ว่าไข่นั้น โดนรังสีเข้าไป ทำให้สัตว์ที่ออกมาจากไข่นั้นกลายพันธุ์ แต่ว่าการกลายพันธุ์นั้นกลับกลายเป็นการกลายพันธุ์ที่ดี ทำให้พวกมันได้เปรียบเผ่าพันธุ์อื่น แล้วมันก็เริ่มยืนสองขา แล้วมันก็มาเป็นสัตว์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา แม้สีมันอาจจะไม่ใช่ก็ตาม แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นความพิการ ทำให้มันมีสัดส่วนที่ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นัก มันจึงมีความผิดปกติทางร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง นั่นคือแขนมันสั้นนั่นเอง